ขึ้นได้ใจ
เออ กล้าว่า
ครับพี่น้องครับนี่คือชีวิตการเดินทางแต่ละวันนะครับสามใบเถา นะครับมีมาตีนหน่อยนายเคงและก็ใหญ่นายย่าน นำผ้าพี่น้องครับ ไป ทั่วถิ่นทุกถิ่นที่เรามีเวลาและมีโอกาส
นั่นแหละ
ทุกถิ่นทั่วไทย
ทุกถิ่นเที่ยวทั่วไทยทุกถิ่นที่ ถ้ามีโอกาสและก็เวลา
นั่นแหละ
ว้ายล่องเมืองสละครับ
นั่นแหละไป
เห็นวิวดีๆพี่น้องครับก็จับภาพให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับ
แถวนี้
อันนี้มองนั่งกิน
โอ้มะขามหวาน
มองนั่งกินกาแฟกับมีเด้
โอ้เจ้ารู้ว่าผมมักเด้
มองท่องเที่ยว ฮะ
โอ้พี่ก็ได้ผมเอาอยู่แล้ว
แต่ทีมงานเฮา นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นะครับชีวิตการเดินทางและก็วิวต่างๆภาพเฮาเบิ่งสิ่งที่สวยงามก็ดีกว่าเบิ่งแบบสิบ่งามได้แม่นบ่
เออก็แม่นความของเจ้าอยู่
กับพี่น้องกับเบิ่งนำกันนี่แหละครับพี่น้องครับเบิ่งเอา นะครับอันนี้ ทางเส้นทางสิไปลัดไปวังสะพุง
โอ้เป็นทางลัด
วังสะพุงสิไปไอ้ ยังเกาะผู้ยังเกาะผู้หอผู้ห้อง ผู้หอผู้ห้องที่มันมีประวัติร่างผมหอมนั่นไหมครับ
โอ้
เส้นนี้สิพานพอดี
เส้นนี้สิพานพอดีพี่น้องครับผู้หอผู้ห้องเด้อ ถ้าแม่นถึงว่าพ่อได้ขึ้นไปก็สิจับภาพไปพี่น้องเด้อว่าโต ผู้หอผู้ห้องเป็นลักษณะใด ครับมันสิเป็นนิทานมาตั้งแต่ ร่างผมหอมหมดไหมครับ ครับพญาสร้างไงนะ แล้วมันมีที่มาอยู่
นี่ก็มันขึ้น
นะครับ
สูงเถิบอยู่
สูงเติบอยู่ได้ครับนี่
อยู่พี่ละ
ภาพที่สวยงามพี่น้องครับ มาฝากมาต้อนพี่น้องครับผู้ที่ ชมคลิปชมหยังกับเบิ้ง สิ่งที่สวยงามเบิ้งการเดินทาง นะครับ พ่อกับ พี่น้องหลายหม่องหลายมุมนะครับเพราะว่า บ่อยากให้มันผ่านไปซื่อๆนะมันทั้งที่ก็งามเด้ แล้วก็ เอาคือบอกจับภาพมาให้เบิ้งแหน่ปฏิว่า
นี่ล่ะ ให้เบิ่งแล้วให้เบิ่งแล้ว
เดี๋ยวอีกสักครู่ครับ
ก็คือ อีกจะคู่ถ่ายจะเข้า
โอ้
นี่มัน
ฮุบเป็นหวยเป็นนี่ละ เดี๋ยวมิน
วินบ่
พอสมควรครับ
วินมองบ่
พอสมควรละ
นั่นแหละแต่ว่าพอได้อยู่เนี่ยมันนี่มันสุดแพ้ที่สูงสุดแล้ว
ทั้งพี่มันทั้งพี่
ร้านคาเฟ่นี่
ไม่ได้ลายมอง
โอ้นี่แหละสุดยอดเลยมอง
มีหอดชิงซ่า
แปะเลยนะ
มีหอดลงเศร้า
มีหอด โอ้นุ่นซ่าใหญ่ เป็นยังสิ กล้าเฮ็ดบ่เฮาแต่ว่าดีเด้หัวซักหัวเทียม ไปได้
บรรยากาศดี
สวยเพื่อนน่ะนี่แหละ
บรรยากาศดีแท้ๆเด้
ดีลมฟูเพื่อนน่ะ
ลมเย็นสบายพี่น้องเลย
เบื่อ เบิ่งข้างหลังก็เลยจังซี่อ่ะ
นี่เป็นสถานที่ อิสระหมายความว่าพี่น้องไกลไปไกลมาอยากสิแวะมา
กาแฟครับ กาแฟธรรมดา ทีนี้ก็เอานมก็ได้ดอกนมโตๆนั่นล่ะ
นมโตๆน้ำโตๆต้องอยู่เขากอย
เอานมธรรมดาครับ ก็ได้นมยังก็ได้ดอก
นมยังก็ได้เจ้
มันดีหมดนั่นละ
ว่าแต่
ยกมันจะนมยา
มันจะ
นมยาอยู่บุรีรัมย์ก็บ่เอา
โอ้หาเล่าเลย
เป็นไง แต่ว่าเล่นดอกพี่น่าจะไปหาอยู่
สิไปหาอยู่
พี่นี่ก็บ่ว่างครับ
พี่นี่บ่ว่างบ่
คิวเต็มเลย
คิวเต็ม
คิวยาวคิวยาว
มันพอแฮมันว่างไงเป็นบางนมยานมันนั่นได้ดอก ถ้านมโตก็ว่างอยู่
นมโตว่างอยู่เพราะมันอยู่ใกล้
มันสะดวกดี
มันอยู่ใกล้มันสะดวกดี
มันบ่หลายกิโลครับ
ครับชีวิตสัญจรพี่น้องครับไปตลอดตลอดอย่างสี่ละ หาช่วงมองหันมองนี้แน่ตามที่พี่น้องอยากไปมันบ่
นั่นแหละทุดงนี่ละนั่นละ
พุ่นเอาซักไปอยู่ทั้งพุ่น จังสิเห็นมวลหมู่ไปอยู่ทั้งพุ่น คือบ่แม่นคือให้แต่ไปฮับหมู่ซะเด้อ
แม่นอยู่
ครับอยู่ข้างล่าง
เวลาไงนะ
นี่แหละ
ผมก็สิบ่ไปก่อนหมู่ซะนึก
ระวังเด้อ
ให้ไปฮับหมู่ผลสุดท้ายหมู่ได้เป็นเอาเชือกดึงมาแต่ล่างหมดเลย
โอ้ยมัน
กิ่งลง
ไปพูดเลย
ผมมาอยู่พี่ไป
โอ้ เดี๋ยวมันซุ่มเถิบอยู่นะก็สิกลิ้งลงไปพูดเลยว่ะ
พูดเลยสิไปเอาอยู่ข้างล่างพูดเลยพูดนะ
ครับสุดที่จะพรรณนา คือเราพยายามหาสิ่งที่ว่ามันเบื้องแล้วก็สบายตาสบายใจ
อย่าสุกอย่าสุก
อย่าสุกพลัก
อย่าพลัดอย่าพลัด
สิกวยให้
ว่าคันว่าสุก คันว่าสุกอย่าใส่คำภาษากลางไหมคันสุกคือภาษาอีสานถ้าสุกเนี่ยมันอันนั้นมันภาษากลางเขาเรียกว่าผลัก สุก ผลัก นะ คันผักซื่อๆผักกินเด้ ถ้าโยกันเขาเรียกว่าผลัก
โอ้คันมีลอลิงใส่จะสิเป็นยู
แม่นคือผลักกับผักเนี่ยคนละอย่างกัน คำเดียวแต่ว่าทำซ้ำมันไปอีกแบบนึงนะ กาถ้า สามใบเถาสี่ใบเถาไปหาส้มมองหันมองนี่ นะครับโดยประสบการณ์อะไรเนี่ยพี่น้องครับเพิ่นถามเขาว่าเอา หมดเจ้ามาไปไก่แท้ เศร้าอยู่จังหวัดหนึ่งแรงอยู่จังหวัดหนึ่งนะเขาจะว่ามา หมดเจ้าบ่วินบ่หักสิวินอยู่ครับแต่ว่าหักอยู่ไอ้หักก็ได้
คนอื่นบ่วินหรอกมีแต่มาตินเนี่ย
ว่า แต่ว่าตีนวินครับ อากาศเย็นสบายพี่น้องกับลม
ลมดีเลย
ลมดีเลยครับ
ฟื้นเย็นสบาย ใกล้จะเช้าวินแล้ว
กับฝาก โอ้ลงรถนี่จะเข้าแล้วมันสิเศร้าวินบ่
บ่มันต้องเข้ายากก่อน
เขายาก่อน
เข้ายากก่อน
โอ้ยเนาะ
โอ้แต่นี่ลม
คอยว่าสิเอานั่นดีกว่า เอาคล้ายๆแบบสูบไส้ให้เป็นกล้องไหมมันจึงสิบ่เบิดง่าย เนาะ
โอ้ให้เป็นกล้องเลย
เป็นกล้องนะ
ให้เป็นสายที่จะเข้าสู่ แสดงว่าเคยสูบคิดซ่านี่เนี่ย เป็น
พิซซ่าก็บ่สุกบ่มักแนวนั้น
สายคิด
คิดซ่าที่
ยาเส้นนี้ละ
นี่บ้านภาษายังก่อนบ้านเจ้าโอโลนซ่าบ่
โอโลนซ่า
เอาเกินโอโลซ่า
โอโลนซ่าคือกันนี่ละ
ฮะ
ไทยไปทางคุณซะก่อนผมก็จะยืนรับลมจากหน่อย
ไม่ คัน
โอ้ยสิลูกเขาบ่บอก
เพื่ออะไร
มีแล้วเนี่ยสิ
คนจับเลยนะ
สิลูกก็มาบอกดิ
สิลูกก็บอกกันแน่เกือบหงาย
พูดเถอะ
คนจับยังสิจะ
โอ้บอกแล้วจำไว้ดีๆเนาะ
วิวมันเขาสาดมาทั้งคนน้ำผุนเนาะผุนกับปีเตอร์เบิง
งามงาม
นะครับคล้ายๆแบบ เข้าไปเหนือบ่เอา
ครับผมแถวไอ้
วิวคล้ายๆเหนือ
เห็นไหม
ดอยแม่สลอง
พูดไหมที่เขาลัดขึ้นไปยังก่อนที่ไอ้พวก
ไร่
ที่พวกเขาว่าไอ้มาเฮ็ดปีใหม่เขาไหม
บ่เขาเจ้าสิปลูกอีหยังได้จังไดนี่เขาเจ้าสิย่างปลูกอี
พวก ฮะ
บ้านวาวี
หยังได้จังไดนี่
เอาแต่ข้าวโพดเขาเจ้าก็ยังปลูกแล้วเด้
เอาสิย่างปลูก
ยอดเอาเนาะ
ถ้าปลูกขึ้นมาแล้วมูนี่แล้ว
บ่สิย่างได้จังไดข้อยเงือดอันย่างนี่แหม
บัดลงอ่ะ บัดลงเอาเสือกมา
บ่บัดย่างปลูกนี่สิย่างปลูกจังได
แต่ว่าปลูกนี่ป
ตักร่องเนาะ
ลูกสีไง
ฮะ
ปลูกสีไงวะ
สิเฮ็ดจังไดปลูก เอาลองดูเถอะสมมุติว่าเอา
เขาเลี้ยงแถวไว้คุณมั้
เออ
เขาคุณรู้แล้วเขาปล่อยลงหม่องเดียวเลย มันจะกิ่งไปกิ่งไปกิ่งไป
โอ้ยง่ายพูดเจ้ากันเลย
กัน
มันบ่แม่นผมรู้
ฮะ
เพราะว่าเขาเจ้าต้องปลูกจาก
เห็นไหน
คือถ้าเป็นคนแบบเราดิ
ข้างล่างขึ้นมาจ้ะ
เออ
เป็นอะไรครับ
เอา
คือ
มาตีนไปซัด
ร่างกายปกติมันยากเด้มันจะมีซุ่มมันจะมีกลุ่มคนพิการซุ่มหนึ่ง
ซุ่ม
มันพิการแบบพิเศษจากน้อย
พี่กันพี่อะไร
คือ ทางซ้ายมันจะขายาว แต่ขาทางขวามัน
อ๋อ
โอ้คอยรู้แล้วคอยรู้แล้วคอยรู้แล้ว
จะสั้น มันก็จะย่างไปไอ้ที่มันไปง่ายง่ายเนี่ยมันจะย่าง
มันตกลงเลยได้เหรอเจ้านั่นน่ะ
ผมไปแล้วก็จะผมลงไปที่ก็ได้ผมไปย่างดอก
เออไว้
อาจจะลองดูลองดู
โอ้ยาได้ยา
สาธิตดู
มันสิได้เอาเชือกมาก่อนก็สิสาธิต
เดี๋ยว
มันจะหัวซักลงไปลีได้เลย
โอ้ยอย่าไป
ผมบ่ไปดอก
เนี่ยนะเกือบมันบ่มีทุกอย่างเลยแต่ไปได้ใช่ไหมโอ้ย
มันบ่ไป
อย่าไปแน่แน่
อย่าไป
โอ้โห
ปานนั้น
เธอจะมีพวกหนึ่งจำไว้อยู่
โอ้ย
มัน
ก็ลองได้แต่ว่า
อุ้ยเสียวน้ำดิ
ลงไหนอย่าไปเถาะอย่าไปเถาะ
บ่ซุปเปกล้องฉีดยาเขาเฮ็ดจังไดเขาฉีดได้เนี่ยค่อยเขาฉีดยา
ฮะ
เจ้าฉีดขึ้นมาฉีดขึ้นมา
ผู้นี้ห้อยก็เจ้าฉีดยา
บ่สิขึ้นมาสิย่างขึ้น
บ่เขาสิพักลากไว้แล้วก็มีเชือกจับไว้ เชือกเงี้ยวๆอาจจะ
อาจจะ คาดว่าว่าเถอะ
คิดว่าถ้าเป็นผมจะเห็นแบบนั้นเนี่ยจะบ่ยังซื่อๆดอกก็หัวซักหัวทิ่มแน่
ใช้วิจารณญาณ
ปวดใช้
มันก็มัดเชือกไว้นะมันนี่ก็ได้
ก็
วิจารณญาณในการรับชม
โอ้ยขันเฮ็ดยากมันก็บ่เฮ็ดหัวมันล่ะ
แต่ให้ย่างก็คือคงสิย่างบ่ได้ดอกเนาะ
บ่พอแล้วกลุ่มนั่นแหละมันอยู่ รอบวังสะพุงนั่นแหละเป็นรับจ้างมาเป็นรถสองแถว10 กว่าคนเด้
โอ้ซุ้มขาบ่เกิ้งนี่บ่
วงทุกคนเลยมันจะเป็นน้ำแนวมันเด้
โอ้โอ้เป็นอ๋อ
ถ้าครั้งหนึ่งมันจะยาวอีกครั้งหนึ่งมันจะสั้นๆมันจะย่างคือเขาเด้มันบ่ย่างจากเม็ด
โอ้ โอ
แต่ว่าคอมันจะเอียงอย่างซี่ล่ะ
้ มันเลยหนักขึ้นถึงประกาศ
นั่นแหละแต่ว่า ย่างนำถนนนั้นมันหัวสักหัวทิ่มตลอดเด้อครับมันบ่ต้องกันเด้
นี่แหละ
นี่แหละเจ้าเห็นซุมรับเมานี่แหละอยู่วังสะพุงนั่นแหละอยู่รอบบขสวังสะพุง
บ่แม่นคัน สมมุติว่าขันยางขาขันยางแผ่นดินเที่ยงๆนะ
โอ้ไปบ่ได้
ไปบ่ได้บ่
นี่แหละมันจึงเมารถสองแถวมาแต่บขสวังสะพุงนั่นแหละ
เว้าไปเจ้าก็ได้มาติเอ้ย
มึงละ500เด้อซุมนี่เลย
โอ้ยหาหยังก็บ่มีดอก
ได้ยินว่าอยู่แต่ว่าอาจจะฟังผิด
ไปได้ยินมาแต่ใส่ไป
จักแล้ว ตั้งแต่ข่อยฟังอยู่นี่ตั้งแต่ยางมันก็ยางยากอยู่นี่มาหยอด ข่อยก็งึดแล้ว โอ้พี่น้อง
โอ้เป็นตาย่านเนาะ จะว่าเย็นเนาะ ขึ้นมาเฮา
เอาขึ้นมาได้
เอามาตั้งปีมาตั้งปีมาตั้งปี
ครับครับอย่าสุกอย่าพลัด
พี่ตั้งปีมาเตียน
เขากำลังสิมาอยู่แต่ว่าญาดับก่อน
พี่มาฟังพี่มันกันน่ะ
โอ้ <laughs> ขึ้นมาก เป็นเซ่ๆจักหน่อย
เสียดิ
โอ้งามเด้ งามน่าจะเป็นมงพักของเขาเด้
เอ้ย
นี่เด้ เจ๊ทางลงเขาเขาไปป้า
พวกน่ะ
เอาอ่ะ
เออ
นี่แล้วก็เกิดขี้แจ็คไปนี่แม่ย่ำนั่นแม่
โอ้
ที่ขึ้นพุ่นพุ่นพุ่นข้อหม้อ
โอ้ยแม่นแท้ๆบาทเนี่ยโอ้ผมบ่กล้าขี่น้ำดอก
ข้อหม้อข้อหม้อข้อ
บัดสิลงให้ผมย่างน้ำกลนก่อนซะ
ปีนขึ้นมากันเนี่ยรถขึ้นมาไหวสิเห็นจังได
ครับ
โอ้
ห้อยหม่องห้อยแต่ลงดีๆเนี่ยอาจารย์
ฮะ
ว่ามันเป็นโศกซื่อๆเลย
เอามานั่งพี่ดูกันนะ
มัน
ผมว่ามันเป็นโศกนะ
มานั่งพี่มานั่งพี่
มึงมีมันเสียน
ตีน
ไหว
มันมองหลายสถานที่จะให้เรียกนั่งเรียกชม
ครับ
ทั้งพุ่นก็ได้ทั้งพี่ก็ได้
แล้วก็สิ่ง
งามอยู่เนาะ
มานี่คือสิ่ง สารพิษหน่อยๆอยู่เด้ไอ้พวกว่ามัน
อากาศบริสุทธิ์
บ่มีอากาศบริสุทธิ์นะ
มลพิษทางอากาศบ่มี
มลพิษมันบ่มีหรอกมันสูง
บ่มี
ครับ
มลพิษมันอยู่ดำเนาะ
อยู่ต่ำมันอยู่ดำ
นั่นแหละมันอยู่สองม่องนี่แหละ
บ่ต่ำกว่านั้น
สอก
รวยขนาด
รวย รวยไว้เถอะได้เด้
สักวินแล้วเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อเขาจะฟ้าไปกินกาแฟนมย่านอยู่นี่นะ
โอ้ เพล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  นมโตและนมยาน
นมยาน
นมย่าน
นี่แหละมันบ่ไปดอกเป็นมันบอกแล้วมันบ่ว่างไง
บ่ทันว่างกันติ
คิ้วบ่ว่างบ่
บ่ว่าง
เราเคลียร์
จริงๆปีหน้ามันเต็มแล้วถ้ามันให้ไปทางพุ่นนะมันเต็มแล้วปีหน้า
เราเคลียร์เลยแล้วเราเคลียร์คิ้วให้เราเด้
มันบ่ต้องเคลียร์หรอกจ้ะ
ว่าพื้นแล้ว แล้วก็โทรมาแล้ว
เราเบิ่งอยู่ด้วยเลย
สัญญาก็เป็นสัญญาว่าไปแล้วมันต้องมันยกเลิกคิวบ่ได้เลย
บ่แม่น เพิ่นสิเอาแบบรัดคิ้วให้อยู่นะ
แล้วทุ่งก็ได้ดอกก็บ่ไปเนี่ย
เจ้าแพทย์ภาพไปทั้งหมดกันนะแพทย์คอกันทั้งหมดกันนะไม่บอก
เออ
โอ้ยไกลหมด
ก็มันงามเลยเห็นหนพูดเลยนะ
อธิบายว่าสันเฮาหันมี ลดลงไปได้จังได๋เอา
จริงๆมันรถมันบ่ไปดอก
บ่ไปเลยเห็นทางรถเห็นอยู่หั่น
พุ่น
มันจะมั่งออกเป็นชิ้นส่วนแล้วก็แบกลงไป
ไกลหมด ครับ ภาพมันงามเลยพี่น้องเขาจะภาพมุมไกลนี่ดูเห็นได้งามอีหลี
เออ
นะครับเส้นทางมาจาก
มันจะเห็น
ลมเก่าเด้อ
ไม่ลมเก่าไม่ลมซักไม่
มาจากกกกระท่อนมันนี่นะลัดมาวังสะพุงมันนี่ไหม
นั่นแหละไม่ นั่นแหละงามงามงามพูดน่ะผู้บุกเบิกอย่างละ
พี่น้องด้วยมาก
ผู้บุกเบิกบ่แม่นบุกเบิกทับเบิกทับเบิกนั่นละ
ด้วยมากที่มันกลุ่มมอเตอร์ไซค์วัยรุ่นมาหลายเนี่ย
ก็จะมี นั่นแหละมาหาแล้วฮะ
ก็จะมาเทละเศร้าเทละ
เนี่ยมาว่า
30
เอ้ยถึงก็มา
บอกหุ่มหุ่ม
แม่ทางหอเขาแหมมันเป็นไปบนโลกตลอด
รู้อยู่แล้วว่าหุ่มหยังอยู่
เฟิร์นเฟิร์นเดี๋ยวเฟิร์นว่าอะไร โอ้ความสุขกันเนาะว่าได้
ถ้าคุณสิเป็นแหล่งท่องเที่ยวน้ำบ่อน่ะมันมี
ใส่
นี่แหละ
ครับท่านผู้ชมกับเฮาเบิ่งจังซี่ก็มีความสุขเด้
จริงๆนะมันมีลักษณะเป็นวัดป่าดิ
แล้วก็มีรถปิกอัพจอดด้วยนะนั่นน่ะมอง
หรือ อีกช่วงนึง
พระก็ไม่รถ
อีกช่วงนึงก็จะพาเจ้าไปเบิ่งแมวข้อยาวเดี๋ยวมันเลี้ยงข้อยาว
แมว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 
มันบ่เป็นเกียร์
โอ้ย มันบ่แมวแนวนั้น
มันบ่แมวมาตั้งพี่มา
โอ้แม่
ไป
แล้วแค่ก่อน
แล้วก็มองนี่มีโอ้ยจะเฝ้ามันก็คนละเนี่ย โอ้ย สิเป็นหัวคนนี่น้ำแมวคนเนี่ย
ได้ยินว่ามาติน
นะ
เนี่ยมาตินอธิบายแล้วครับ
ครับครับมันเป็นบ้านพักของซุ้มนั่นแหละมาเสีย
ซุ่มเลย
ที่บอกซุ้มขาบ่ทอกันเลย
เนี่ย
เอาไป
แม่นเพราะว่า
สมมุติว่าขันขาว่าท่อกันเวลายางดินเพียงเกี่ยวสัญญางแบบใด
อุ้ยพี่เว้ย มันต้องอยู่นำภูเขาอย่างเดียวถ้าเขาเฮ็ดเก่งเด้
เขามีวิธียางเขาเจ้ายอดประมาทเขา ขันยางหินเขายึดขาถกขาเอาเพื่อนว่าขาถกเทกันนะ
เออ
มาค้ำขาสินะ
โอ้ขาโอเค
อ๋อ
ยางขาสินะ
เออ
เจ้าไปประมาทเขาเจ้าได้
มันจะอธิบายยาวด้วยขาโอเคเป็นจังไดอีกเนี่ย
นั่นแหละ อู้
อ๋อ
อย่าสูบอย่าสูบ
คนสิล่มยังหวังอยากสูบ
อย่าสูบอย่าสูบ
เฟียงก็มีห้องน้ำก็มี
โอ้หม่องแค่หม่องลั่น
นั่นแหละ
อันนี้รีสอร์ทเนี่ยไม่เนี่ย
ฮะ
นี่รีสอร์ทอยากพักก็พักดีเด้อ
โอ้ยไม่จังไหนมันห่างเหรอ
เพราะมัน
มันกำลังห่างใหม่ๆ
อันนี้อย่าไปไกลขอบมัน
กำลังมั่งแล้วไม่นะ
เงือกทุกเห็ดไทย
นี่แหละเห็นไหม งามลมดีเลย
ครับพี่น้องครับบรรยากาศงามอีหลีสวยอีหลีเลยก็เย็นสบายอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็พี่น้องมาสัมผัสกันได้ครับ ใครมันช่วงระยะหน้าหนาวน้ำมันนี่หมอกเต็มเลยเด้มาติ
แม่นบ่มาน้ำดอกสักแงกๆเลย
สังเงกสิ
บ่มักหน้าหนาวมันหุ่นหวย
เอา แล้วก็พี่น้องสิเห็นภาพที่สวยงามมากนะครับสายของสายตามองไปก็
แม่นอยู่
หรือก็มันไม่ได้ความอิ่มเอิบอ่ะ ทั้งสายตาเฮาแหละก็อากาศดีลมเย็นสบายพี่น้องครับ
จิตใจก็เบิกบานมีความสุข
นั่น
มาจังซี่ครับ
ครับแล้วข้าทั้งทึ่งมีกาแฟบริการอีก
ครับ
นะ ค่ะ เบิ่งธรรมศาสตร์พี่น้องครับ
งามอยู่มีกอไผ่แน่
ขันมันเจ้าก็ไปหาหน่อไม้มาขายจ้ะ เตียน ขันมันจะไปหาหน่อไม้มาขาย
เออ
บ่อยากอยู่ซื่อ
บ่มันบ่นั่นดอก
อยากแล้ว
เดี๋ยวรถเจ้ามาแล้วรถเจ็บดากมาแล้ว
บ่แม่น
นี่ โอ้แม่นจังได
ล่อน้อยๆได้แหละล่อน้อยๆล่อหน้าน้อยๆเนาะ
เออมันจะไปรับส่งขาปะโทกันดิมัน อยู่ไห้นั่นแหละ
เวลาสุขขามาทอกัน
มันได้มาจะใส่ขาวบ่ทอกัน
โอ้ยมันเลยถนสูงนั่นแหละผมถนนปกติมันยางบ่ได้ดอกเนาะ
เออแม่น
เออบางครั้งมันรับจ้างมือละ500แต่บางครั้งจะมาเป็นไรเด้อยู่หันมันแค่สิแล้วเพราะนี่จะเป็นมองผักของมัน
มันขึ้นวางในจังหวัดมันจังขึ้นเห็นนะ
มันได้อยู่เนี่ยแหละถ้าขาบ่โทกันเนี่ยมันเนี่ยถ้ามันอยู่นะเนี่ยก็สิเฮ็ดได้เบิ่ง
เนี่ยลงไปอีกแล้ว เอา มันสิหัวสักลง
อันนี้สมมุติ
เออสมมุติ
ขาบ่โทกันเด้
เอาลงมา
ไปได้ง่ายเนาะ
นั่นเว้ยกูว่าแล้ว เอามึงตายมึงตาย
ลงไปถึงบ่ได้เลยเนี่ย อาจารย์จับผมเลย
อ้าวเว้ย
ตายมึงตาย
เดี๋ยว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 
จับ
โอ้
อย่าพลัดอย่าพลัด
เอามาพักเอาจับ
เอาจับ เอาเรื่องมาอย่างนี้
แต่ว่าพ่อเห็นพ่อนึกภาพได้เนาะถ้าขาบ่โทกันมันจะไปง่ายนะ
โอ้เมียนอยู่
โอ้เขาเสียยาแล้วเด้อ
เจ้าบ่สาธิตซื้อฮอดเฉลิมพลหมู่นอน
โอ้
ดีตัวบ่ฮอดสักมา
เออฮอดสัก
ก็
เกือบ
บ่สักญี่ปุ่น
เกือบฮอดพรศักดิ์แล้วหั่น
ลงคุณฮอดวัดสักเลย
เกือบฮอดพรศักดิ์แล้วเมื่อกี้นี่ ไอ้ละ
ถ้าเขาพลาดโอกาสกิ่งลงไปนี่จะย่าง
ไม่มันจะย่างให้ตัว
แค่ตัวบ่ได้
ตัวสิตุ้นได้อยู่ห้องหมดไหม คุณเนี่ย
นี่คำว่าอยู่นำนั่นแหละมันเป็นอิฐหรือเป็นโตไม้หรืออย่างนี้แหละ
ก็สิอยู่ได้พุ่นหรอ
พูดแล้วห้อมพุ่มไม่พูดแล้วพุ่นไกล
สองพุ่มพุ่นไปเก็บเอารถ
เอออยู่รถนี่แหละดีแล้วยังไปลงไปอีก
เออเอาพี่น้องครับเด้อ เอาฝากถามว่าคันพี่น้องมีไห้ซั่นนี่พี่น้องสิเฮ็ดไหวบ่ซุ่มพี่น้องบ่เคยนะ
จังซุ่มเก่า
อีสานเฮา
จังมันนั่นน่ะซุ่มขาบ่โทกันนะจังเลย
คือ
ไม่ไปทางไหนสูบยาก่อนเด้อวิ
เวลาเสียหญ้านี่เวลาเสียหญ้าได้หญ้าบอกโจกยุกไกลหน้าผากไปเลย เอาหันหน้าขึ้นสิบ่ล่ะเนี่ย
ครับ
ดินมันขึ้นสิดิ
อ่า
สิได้เอา
โอ้
เออกองสิ
โอ้จะสิไปเรียก
เออแม่น
บอกเพิ่นจะเอาบักจอกดามสันเนี่ย
กระสันนั่นละมันต้องเลย
สันเลยน่ะชุดชุดชุด
โอ้ยบักขางอเนี่ย
มันก็บ่ยากจักเม็ด
บักขาบ่เกิงนี่ก็เบิดผี เป็นหลีแน่ใคร เอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาจะไปเบื้องหลังกาแฟกันเจ้าเนาะ
สั่งไว้แล้ว
สั่งไว้แล้วว่าสิเป็นไงครับ เกียนนี่มันสิมี คล้ายๆแบบศิริละคือคนนี่เด้คล้ายๆแบบมีชิ้นส่วนคือคนนี่เด้
แบบไหนวะ
ซื้อแต่ละหม่อง คือจังไดครับนี่
คือมีอย่างก็เพิ่นอวัยวะคล้ายๆคนนั่นนะ
โอ้มันสิคล้ายเนี่ยมันเป็นล้อหมุนไหม
ฮะ
ล้อหมุนไหม
คือจังสะพานนี่ไหมสะพานเนี่ยวะ สะพานก็มีอวัยวะคือคนนี่เด้
เออมีมองไหนบ้าง
ไม่ใช่ถามว่าเรื่องสะพานก่อน
สะพานมันสิคือจังไดในเมื่อมันก็เป็นแค่สะพานข้าม แม่น้ำ
เอาไว้ไว้อย่าง
มาตินเข้าใจไหม
บ่ทันได้สอดส่องสอดเท่าใดเด้
ซื้อเนี่ยซื้ออวัยวะของเขาเนี่ยไหม
สะพานมันจะมีตีนนี่
ตีนสะพาน
ตีนสะพาน
มีเตามีเถา ตีนสุภาพ
ไม่ใช่นะแม่ตีนสะพานไง
อ๋อตีนเออตอมอเนาะ
แล้วก็มีคอ
มีคอโอ้
คอสะพาน
เออมองปุ้งยังไง
ก็นั่นแหละมันมีอวัยวะคล้ายๆคนแต่ไม่ครบ
ตีนกับข้อนี่ละ
แล้วก็หัว
หัวก็
หัวสะพาน
หัวสะพาน
เขาบอกคุณเคยได้ยินว่าหัวสะพานไหม
หัวลำโพงก็เคยได้นิ้วหัวสะพาน ห้วยขว้าง
ดีนะมันไม่ถูกที่ไทยอ่ะสะพานเนี่ย
โอ้ดีเลย
ตายวะตายวะเจ้า
อวัยวะสะพานก็มีตีน
ตีน
มีคอ
คอ
แล้วก็มีหัว
หัวดีไม่มีรองเท้า แต่
มันก็มีสะพานขวยอยู่กรุงเทพเนาะ
ฮะ
สะพานขวยนะสะพานควายนี่นะ
ควาย
ก็นั่นแหละนั่นแหละสะพานควายเลย
แต่ กระตา
กระตา
ก็มีอวัยวะหลายอย่าง
เออผมรู้ผม มันมีหูเด้
ไม่ใช่หู
ไม่อย่างอีกเอา
ไอ้หูมันกระป๋อง กระตาไหมกระตาไหม
กระตากระตากระตา
มันจะมีตีน
มีบ่
เอามีตัวตีนกระตาเขาตีนกระตาเลย
อ๋อ
แล้วก็มีปาก ปากกระตา
ปากเออ
แล้วก็มีก้น ก้นกระตาก้นกระตา
กระตา
แต่ถ้ากระป๋องมันจะเพิ่มหูเข้ามา
หู
หู แต่ว่ากระตานี่มีทั้งหูทั้งห่วงโอคุเนี่ย มีทั้งหูแต่มีห่วงพร้อมแต่ว่า กระตานี่บ่มีหูแต่มีห่วง
มันหูหนวก มันบ่ดีเนาะ
ตามีหูอยู่ดิ
มันใบเนาะมันเป็นไปแล้ว
หูหนวกแสดงว่ากระตาหูหนวก
อย่างนั้นนะ
แต่ก็กระตาหูหนวก มันบ่มีหูเด้
เออมันบ่มีหูเนาะ
ครับพี่น้องครับอันนี้ว่ากันในว่าเรื่องปัญญาอ่อนนั่นเอง
โอ้วินจากหน่อย
วินจังหน่อย เดี๋ยวคุณแม่ที่อยู่บุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวจะพาไปกินกาแฟนมยานอยู่เห็นเลย
แต่พวกมันยามนี้
มาร์ตินเขาจองคิวไว้แล้วล่ะ
เวลาให้เกี่ยวข้าวก่อน เดี๋ยวเราเกี่ยวข้าวแล้วก่อน
มันบ่ทันดับเดี๋ยวนี้เขานะ
เออนี่แหละปีหน้าก็จะบ่ได้เห็ดนาคือเก่านั่นแหละก็4-5 ปีนี่แหละก็จะเห็ดนาอยู่แต่ก็เกี่ยวแล้วก็สิไป
โอ้เพนสิฟัดหนีอ่ะ ยาได้เจ้ายา เออ เอาครับพี่น้องครับเฮ้าไก่พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมนะครับสิ่งที่สวยงามให้พี่น้องพอสมควรเนาะ
งามอยู่
แล้วก็เฮาสิพาพี่น้องไปอีกในจุดๆหน้า นะครับสำหรับจุดนี้ขอเสไม่ให้กินนมแป๊บหนึ่งจังพอกันไหมในคลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ